กราบสวัสดีครับ พบกับผมช่องพรีวิวเรียวๆวันนี้ผมเดินเข้ามาเล่นที่โลตัสหลักสี่แล้วมาเจอ pre-order ของตัว Xiaomi 15 นะครับผม แต่ว่าผมจะมาดูเป็นตัวนี้ก่อนเลย ก็คือ จะเป็นในส่วนของตัว Xiaomi Pad 7 นะครับผม ตัวนี้เลยนะครับ หน้าจอละเอียด 3.2K นะครับ refresh rate 144 Hz นะครับ แรม 8 ความจุ 256 ผมก็อยากจะทราบเหมือนกันว่า เฮ้ย อันให้สเปคมายังไงนะ โอเค แต่ที่ดูน่าจะเป็น ตัวสเปคเนี่ย น่าจะ 7S Gen ใช่จริงๆด้วย นี่เลยครับ Snapdragon นะครับผม 7 ผมว่าภาพเบลอร์Snapdragon นะครับ 7 Plus Gen 3 นะครับ ความเร็ว 2.8 เฮิรตซ์นะ ทุกคน ถือว่าเร็วมากๆ แรม 8 ความจุ 256 นะครับ ตัว นี้มีตัวในส่วนของสายชาร์จ แล้วก็หัวชาร์จมาในกล่องนะครับ หัวชาร์จเนี่ยให้เป็น 45 วัตต์นะครับ ก็คือจะดีกว่าตัวเดิม refresh rate 144 เฮิรตซ์เมื่อกี้ลืมกด ให้ทุกคนได้ดู นี่เลยครับ จะเป็นตัวอัตรา refresh rate นะครับ สูงสุด 144 เฮิรตซ์โห ดีมากเลยทุกคน มันสามารถปรับเป็น 90 เฮิรตซ์ได้ด้วย แล้วก็สามารถปรับเป็น44 เฮิรตซ์ได้ด้วย อยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหนเราเลือกกดได้เลยนะครับ ว่าต้องการ refresh rate เท่าไหร่นะครับ เออ ผมว่าดีมากเลย ในส่วนของปากกาก็มีด้วยนะครับ รองรับปากกานะครับ ตัวที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ ตัว Pad 7 เนี่ยมี Xiaomi Hyper AI เนี่ยครับ Gemini เพิ่มประสิทธิภาพ AI เรากดเข้าไปดูปุ๊บ จะมีทั้งในส่วนของโหมดการเขียนนะครับ ปรับปรุงการเขียนและการสร้างข้อความได้ทุกเวลานะครับ งานศิลปะ AI ภาพสวยๆนะครับ ตัวนี้ก็มีนะครับและดูพวกวาดลายเส้นด้วยปากกานี้นะแล้วก็ในส่วนของการตีความนะครับ ก็คือเป็นล่ามนั่นแหละ การโทรประชุมก็สามารถทำเป็นล่ามแบบเรียลไทม์ได้ การจดจำเสียงพูดก็คือเสียงพูดเรานะครับ แปลแล้วก็สร้างพวกบทสรุปต่างๆ ได้ ถอดเสียงในข้อความนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวการตีความสนทนาด้วย AI นะครับผม แบบเห็นหน้าด้วยนะครับ แล้วก็ตัวถอดเสียงวิดีโอนะครับ วิดีโอคอลและการประชุม ก็คือสามารถแปลเสียงและเป็นคำบรรยายนะครับใน 2 ภาษาเลยนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นการค้นหาด้วย AI นะครับ การหาพวก ภาษาธรรมชาตินะครับเพื่อค้นหาใน รายการแอปของระบบได้เลยนะครับ ไปแล้วจอไปแล้ว ต่อมาเราจะมาดูในส่วนของตัว ละเอียดนะครับผม ตัวนี้เลยผมอยากรู้ลำโพงเขามี 4 ตัวนะลำโพงเป็น Dolby Atmos 4 ตัวนะครับ แบตเตอรี่ให้มาเนี่ยครับ 8850 นะครับผม แอมป์นะครับผมลำโพง 4 ตัวเป็น Dolby Atmos นะครับผม ประสบการณ์ใช้งานเหมือนเดสก์ท็อปยังไง อันเนี้ยผมลองกดเล่นๆดูแล้ว มัน ถ้าใครจะกดเป็นพวกตัวเลขอย่างเงี้ยครับ มันเป็นตัวเลขภาษาไทยถ้าเกิดว่าเชื่อมต่อกับคีย์บอร์ดเนาะ ตัวเนี้ย ถ้าอยากจะเปลี่ยนตัวเลขเป็นภาษาอังกฤษเราต้องมากดตรงนี้นะ ให้มันเป็น ตัวนี้เลย พอมันเป็นภาษาอังกฤษนี่เห็นไหม พอเป็นภาษาอังกฤษปุ๊บเราจะสามารถกดเป็นตัวเลขได้ เผื่อใครแบบว่าต้องการสลับ หาตัวเลขภาษาอังกฤษมันต้องมากดตรงนี้นะ ตรงหน้าจอผมอาจจะไม่รู้ลึกมากผู้กดอาจจะไม่ได้ แต่ว่าพอไปกดอันนี้คือได้เลยนะครับ สลับกันแค่นี้กับหน้าจอแล้วเราก็พิมพ์ได้เลยนี่เป็นภาษาไทย นะครับ ลองดูนะ ข่าวแล้วกัน
โลตัสสาขาหลักสี่สวัสดีค่ะ
นี่เลยข่าว
ขอเชิญคุณแสงดาวที่ประตู5ค่ะ
ขึ้นมาปุ๊บ
ขอเชิญคุณแสงดาวที่ประตู5 ค่ะ
เดี๋ยวนะ
รู้สึกดีๆทุกวันที่โลตัสสาขาหลักสี่ค่ะ
เร็วจริงๆ กดก่อน ข่าว เมื่อกี้ไปกดตัว Space Bar เห็นไหม ลองดูเสียง
ว่ากันต่อ
นี่ครับ
อาจจะใครก็มา ถึงข้าว
Dolby Atmos
เมื่อวานนี้ การประชุมคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติชุดใหญ่ คือนบขเนี่ยมันจะมี
เสียงดังฟังชัด
ย่อย 2ปี
ภาพคมชัด
คือนบขด้านการผลิต
นี่เลย
ซึ่งก็หมายถึงกระทรวงเกษตร
จอละเอียดนะจอสวยนะทุกคนจอสวยมาก
นบขด้านการตลาดซึ่งหมายถึงกระทรวงพาณิชย์
เนี่ยเราสามารถปรับได้เล่นทั้งตัวในตัวของตัวคีย์บอร์ด
หลังจากชาวนา
หรือแม้แต่เรากดที่หน้าจอ คือมันสะดวกมากเราสามารถกดสลับได้เลย อีกอันนึงก็คือจะเป็นในส่วนของตัว Mi Canvas เห็นไหมผมดึงออกมาเลยปุ๊บกด เห็นไหมเราเลือกได้เลยว่าเราจะเอาหัวการในการเขียนแบบไหนนะครับ สมมุติเราตอนนี้ ต้องการได้แบบยังไงความหนา
โลตัสสาขาหลักสี่สวัสดีค่ะขอเชิญคุณจีเมเกอร์ที่แผนกเมเกอร์ค่ะขอเชิญคุณจีเมเกอร์ที่แผนกเมเกอร์ค่ะรู้สึกดีๆทุกวันที่โลตัสสาขาหลักสี่ขอบคุณค่ะ
บาง เราเลือกได้ สีเข้มจางสีเข้มไปเลยก็ได้ หรือจะเป็นสีนี้ ขอโทษหรือจะเป็นสีนี้เรากดดูนะครับ นี่ Mi Pad 7เป็นไงครับผม เนี่ยดูที่น้ำหนักเราเลยกดหนาๆแช่ปื๊ดหรือเร็วๆๆๆมันทันนิ้วดีมากอะดู เป็นไงครับผมทุกคนโอ้โห เลิศแล้วก็ชาร์จด้วย บลูทูธตรงนี้เลย ปุ๊บ มันก็จะเป็นแม่เหล็ก เสร็จแล้วเรียบร้อยไม่ต้องทำอะไรเลยครับผม คือสะดวกสบายมากใครถ้าเอาไปใช้ในส่วนของการวาดเขียนหรืองานต่างๆในครูเหมาะสมมากเลย นะครับกับ Xiaomi Pad 7 นะครับผม ตอนนี้เขา pre-order อยู่นะทุกคน เขา pre-order ซึ่งตัวเนี้ยราคามันอยู่ที่ 12,990 บาท ของแถม คุณจะเลือกได้อย่างหนึ่งนะ ที่ผมเดินเข้ามาเช็คดูนะครับ ก็จะเป็นตัวคีย์บอร์ดนะครับ ราคา 2,999 บาทนี่นะ ถ้าดูจากตัวนี้นะ หรือคุณจะเลือกเป็นตัว Focus Pen ก็คือตัวปากกาตัวนี้ ราคาเท่ากันเลย เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าได้เฉพาะ Pre-order คุณเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่ง ยังไงก็ลองเข้ามาดูครับ อันนี้ผมเดินมาที่โลตัสหลักสี่ชั้น 2 ร้าน IT City นะครับ ยังไงก็ลองเข้ามาดูกันได้นะครับ สวัสดีครับผม